ลูกค้าท่านไหนที่บอกว่าตามสีเทาแลมโบไม่ทันสักทีนะครับ ไม่ต้องเสียใจนะวันนี้บอกเลยว่ามีของดีมาอีกหนึ่งคัน ได้ปี 20 ได้รุ่นท็อป EL แล้วก็เลขไมล์ 50,000 กว่าโลเองนะครับเนี่ยแอบดูนะนี่ฝั่งนู้นนะครับลูกค้าก็กำลังจะรับรถไปอีกหนึ่งคันนะครับใครชอบสีนี้เลขไมล์น้อยๆนะครับมาได้เลยนะคันนี้เพิ่งแต่งเสร็จเมื่อตะกี้นะครับรีบมารีวิวให้เพื่อนๆก่อนเลยนะครับกับเจ้า Honda Civic FC คันนี้นะครับเป็นรหัสรุ่น 1.8 EL รุ่นท็อปมาพร้อมปี 20 ที่เป็นตัว Minor Change เรียบร้อยนะ จะได้ตัวกล้องนะครับที่เป็นตัว LaneWatch มาจากโรงงานนะครับเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปแล้วก็เลขไมล์โหยังบอกไปนะ 50,000 กิโลเท่านั้นนะครับน้อยสุดในตัว FC ที่ผมมีเลยนะนะครับแล้วก็ชุดแต่งนะครับจัดเต็มเหมือนเดิมเลยรอบคัน Type R หล่อๆนะครับกระจังหน้า Type R นะครับชุดแต่งกันชนรอบคัน Type R เต็มระบบนะครับรวมถึงสีนะครับที่มีการตัดแบบ two-tone นะครับตัวรถเทาแลมโบแล้วก็มีการตัดเป็นตัวดำเงา black high gloss ให้แบบนี้นะครับโลโก้ H แดงหน้าหลังใส่ให้ครบชุดนะครับแล้วก็ไฟหน้าใสๆจากโรงงานโปรเจคเตอร์พร้อมตัวไฟ daytime แบบนี้นะครับนี่แล้วก็ด้านข้างล้อแม็กเปลี่ยนใหม่นะครับ5ก้านสีดำเงานะครับพร้อมยางลาย soft สวยๆนะ fitting ตัวรถนะครับจัดมาให้เรียบร้อยนะครับโหลเต้เล็กน้อยนะครับแก้มส้มทำให้ครบชุดแบบนี้นะครับสเกิร์ตข้าง Type R ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ตัวรถบอกเลยว่า ไซส์กำลังดีนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีด้วยนะครับด้านท้ายนี่เลยสปอยหลังนะครับพร้อมไฟเบรกโดยสารนะกันชนท้ายขนาดใหญ่ทรง Type R แบบนี้นะครับเห็นคีบไหมนี่คีบ diffuser ขนาดใหญ่นะครับ4ช่องแบบนี้นะครับพร้อมปลายท่อ 3 ท่อแบบนี้นะครับทรง F1 บอกเลยว่าภายนอกเฟี้ยวแน่นอนนะอ่ะส่วนภายในดีกว่านะครับนี่ รุ่นท็อปเบาะหนังมาจากโรงงานสีดำแบบนี้ แถมได้ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นตัว EL นะพวงมาลัย multifunction มี cruise control มาให้แบบนี้นะครับ จอเป็นแบบ HDMI เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ มีกล้องมองหลังมาให้จากโรงงาน แล้วก็ตัว LaneWatch lane change ให้อย่างที่บอกนะครับ นี่เลยทำให้เราเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นเนาะถัดมานะครับ Defi หล่อๆ6ตัวพลาดไม่ได้ออปชันนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่รถซิ่งต้องมีนะครับแถม ใช้งานได้จริงนะ วัดค่าได้แบบทุกตัวนะครับแล้วก็ต่อแบบ OBD นะครับเสียบปลั๊กได้เลย ไม่มีการตัดต่อสายไฟต่างหากนะครับโอ้โหและเลขไมล์นี่ 58,000 กิโลเท่านั้นนะครับไมล์แท้ๆนะ ไม่มีการกลับไม่มีการกรนะครับนี่พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะ ตัวเปิดโครงสร้างตัวรถแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมแล้วก็ ระบบสตาร์ทนะครับเป็นแบบ push start ด้วยนะครับนี่แล้วก็สีเห็นไหมมีสีแดงกระพริบกระพริบนะครับแปลว่าเขาเตรียมตัวจะสตาร์ทได้เลยนะครับแต่ว่าสตาร์ทต้องเหยียบเบรกก่อนนะครับถึงสตาร์ทได้อ่ะพาชมนะครับในตัว เครื่องยนต์และโครงสร้างกันบ้างดีกว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่เลยนี่นะครับเจ้าโอ้โหเครื่องยนต์กริปนะครับใหม่กริปเลย 1.8 iVTEC นะครับก็เป็นเครื่องยนต์หนึ่งรุ่นที่ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับแถมมันยังสดมากๆเพราะว่าเลขไมล์มัน 50,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับใครได้คันนี้ไปคุ้มมากๆเลยนะและราคาก็ดีมากๆด้วยนะครับส่วนโครงสร้างหลักนะครับเป็นอย่างไรนะครับอ่ะคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีการเปลี่ยนสีเปลี่ยนโฉมมาให้ใช่ไหมครับเพราะว่าจากเดิมเป็นสีเทานะครับหรือว่าสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะเรามีการนะครับเลือกเป็นเฉดใหม่มาเป็นตัวเฉดเทาแลมโบนะครับแต่ สำเนาก็ยังลงเทาเหมือนเดิมนะครับไม่มีผลกับการต้องไปเปลี่ยนสีในขนส่งให้วุ่นวายนะครับอันนี้คือยังมันลงสำเนาเทาเหมือนเดิมนะครับปลอดภัยนะครับแล้วก็ขับแบบสบายใจนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเทาแลมโบที่มีมาจาก Honda ด้วยนะครับส่วนโครงสร้างนะครับอย่างที่บอกไปนะไม่มีชนนะบางคนบอกเฮ้ยมากลับสีเปลี่ยนสีแบบนี้เนี่ยรถมีอุบัติเหตุหรือเปล่าครับไม่ใช่นะครับคันนี้เดิมๆเลยด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับเดิมหมดเห็นไหมบาร์โค้ดจากโรงงานอยู่ครบนะครับมกนะครับคานหน้าคานกลางนะครับเบ้าโช้คเดิมโรงงานประตู4บานฝาปิดท้ายก็อย่างบอกนะครับไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนต้นตาลการันตีเลยมาฟังราคาค่าตัวน้องคันนี้ดีกว่านะครับคันนี้บอกเลยว่าเจ๋งสุดในเทาแลมโบที่ผมเคยมีมาเพราะว่าได้ปีใหม่ไงได้2020 ได้ EL เป็นรุ่นท็อปด้วยแล้วก็ได้เลขไมล์เพียง 58,000 กิโลโอ้โหแค่นี้ว้าวได้ยังนะครับและค่าตัวน้องคันนี้นะครับผมเสนอขายให้เพียง 699,000 บาทเท่านั้นนะครับกับเจ้า Civic FC หล่อๆแต่งสไตล์ Type R ที่สำคัญออกรถง่ายๆเพียงบาทเดียวด้วยนะครับแล้วก็ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปีนะเพียงเดือนละประมาณหมื่นนิดๆเท่านั้นนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้ผมมีบริการไฟแนนซ์นะครับให้ทุกที่ทุกประเทศเหมือนเดิมนะครับสุดท้ายซื้อต้นตาลต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน